ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงกระบวนการยุติธรรมของไทยเองหลายคนบอกว่ายังมีหลายช่องโหว่เป็นช่องว่างสำคัญนะครับอย่างบางคนเนี่ยบอกว่าถ้าพูดถึงการจำคุกนั้นมีไว้เฉพาะกับคนจนกับคนด้อยโอกาสเท่านั้นนะครับถือว่าคุ้นหูกันในสังคมไทยนะครับตรงนี้ถือว่าเป็นรอยด่างสำคัญนะครับในกระบวนการยุติธรรมของไทยก็ว่าได้ครับสะท้อนถึงปัญหาความเหลื่อมล้ำที่เกิดขึ้นในสังคมไทยด้วยเหตุนี้เองทางรัฐบาลทางท่านนายกนะครับก็เดินหน้านะครับที่จะยกระดับกองทุนยุติธรรมนะครับด้วยการออกกฎหมายรองรับเพื่อให้สามารถช่วยเหลือคนจนผู้ด้อยโอกาสที่จะต้องเข้าสู่กระบวนการยุติธรรมให้มีสายป่านยาวพอที่จะแก้ไขปัญหาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะนี่แหละค่ะในการยกเครื่องรอบใหม่ครั้งนี้นะคะรายละเอียดจะเป็นอย่างไรจะช่วยเหลือได้มากน้อยแค่ไหนนะคะเรามีรายงานพิเศษของคุณชนทิกาชนทิชารอดการภัยทีมพิกัดข่าว NOW ยี่สิบหก ค่ะ
การส่งมอบภารกิจของกองทุนยุติธรรมระหว่างกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพกับสำนักงานปลัดกระทรวงยุติธรรมเมื่อวันพุธที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายนที่ผ่านมานั้นมีเป้าหมายสำคัญเพื่อรองรับการกระจายอำนาจการพิจารณาคำขอรับการสนับสนุนเงินกองทุนยุติธรรมจากส่วนกลางไปสู่จังหวัดต่างๆทั่วประเทศโดยกำหนดให้มีอนุกรรมการระดับจังหวัด ให้ผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถอนุมัติให้ความช่วยเหลือในระดับจังหวัดได้ทันทีเพื่อความสะดวกและความเป็นธรรมให้แก่พี่น้องประชาชน หลังจากพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ สิบสี่ เมษายนที่ผ่านมา หัวใจหลักของกองทุนยุติธรรมพลเอกไพบูลย์คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมบอกว่าคือการให้ความช่วยเหลือประชาชนทางกฎหมายที่ต้องขึ้นศาลเนื่องจากถูกดำเนินคดีทางค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับการประกันตัวหรือขอปล่อยชั่วคราวค่าจ้างทนายความค่าธรรมเนียมศาลการตรวจพิสูจน์ต่างๆค่าพาหนะเดินทางการคุ้มครองช่วยเหลือให้ได้รับความปลอดภัยความเสียหายที่เกิดจากการกระทำผิดอาญาค่าใช้จ่ายอื่นๆตามวัตถุประสงค์ของกองทุน การช่วยเหลือเยียวยาผู้ถูกละเมิดสิทธิมนุษยชนและให้ความรู้ทางกฎหมายแก่ประชาชนรวมทั้งให้กองทุนยุติธรรมสามารถฟ้องร้องไล่เบี้ยเอากับผู้กระทำผิดได้เพื่อให้มีค่าใช้จ่ายเพียงพอในการให้ความช่วยเหลือประชาชนต่อไป ทั้งนี้เพื่อลดข้อจำกัดการช่วยเหลือทางการเงินแก่ผู้เสียหายและจำเลยในคดีอาญาตามพระราชบัญญัติค่าตอบแทนผู้เสียหายและค่าทดแทนและค่าใช้จ่ายแก่จำเลยในคดีอาญาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ แม้ว่ากองทุนยุติธรรมจะดำเนินงานมาแล้วกว่า สิบ ปีแต่ยังขาดการประชาสัมพันธ์ที่ดีและไม่มีกฎหมายรองรับ การมีพระราชบัญญัติกองทุนยุติธรรมจะช่วยให้ความช่วยเหลือเข้าถึงประชาชนมากยิ่งขึ้น
สื่อเราเขาอ่านหนังสือพิมพ์สักวรรคสองวรรคเนี่ยผมว่าเขาเข้าใจ ให้รู้ที่มาที่ไปเขาไปที่ ศูนย์ดำรงธรรมศูนย์ยุติธรรมชุมชนที่เราก็จะสร้างไปกำนันผู้ใหญ่บ้านเนี่ยรู้แล้วล่ะเขาไป ขอ เราก็ต้องนึกถึง คนที่ไม่มีโอกาส ท่านเขียนไม่กี่ประโยคหรอกถ้าเขาเห็นตรงนี้แล้วเขาเขาได้มากลับมาดูแลครอบครัวเขาได้มันก็จะเป็นบุญกุศล ผมฝากสั้นๆแค่นี้รู้ว่าท่านจะเขียนอะไร
ตลอด สิบ ปีที่ผ่านมา มีสถิติผู้ยื่นขอรับการสนับสนุนกองทุนยุติธรรมแล้วเกือบ หนึ่งหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด ราย พิจารณาไปแล้ว หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อยสามสิบ ราย กระจายเงินช่วยเหลือแล้วกว่า ห้าร้อย ล้านบาท แยกเป็นประเภทคือการปล่อยตัวชั่วคราว หรือการประกันตัวกว่า สี่ร้อย ล้านบาท การจ้างทนายความกว่า สามหมื่นห้าพัน ล้านบาท ค่าธรรมเนียมศาลกว่า หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนอกจากนั้นยังมีคดีสำคัญที่กองทุนยุติธรรมให้ความช่วยเหลือหลากหลายคดี ที่เคยเป็นข่าวเกลียวกราว เช่นคดีพนักงานประจำรถขยะนำแผ่นซีดีไปจำหน่ายโดยรู้เท่าไม่ถึงการ หรือกรณีชาวเลราวายเป็นต้น ทั้งหมดนี้ก็เพื่อเป้าหมายอำนวยความยุติธรรมถึงหมู่บ้านตามนโยบายของกระทรวงยุติธรรมและรัฐบาล สุรเดช พลอยมุกถ่ายภาพ ชนทิชารอดกันภัย NOW26 รายงาน
ค่ะก็ถือเป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะเป็นมาตรการช่วยเหลือผู้คนที่มีรายได้น้อยหรือว่ามีฐานะยากจนนะคะก็สามารถไปยื่นเรื่องได้ที่สำนักงานกองทุนยุติธรรมจังหวัดทั่วประเทศไทยค่ะ